สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ จุงกะ บองประโอนกรุบเนีย <laughs> กับคลิปนี้นะคะ ก็น้องหมีก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะของการลดน้ำหนักก็ว่าได้เนาะค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตวางกระเป๋าก่อน มีกระเป๋าอยู่ใบเดียว โอ้ย อยากได้ใบใหม่เด้ มีเงินก่อน จั่งสิไปซื้อ อันนี้ก็กระเป๋าน้าเดือนให้มาคือกันนะคะ น้องสาวให้มาเหมือนกัน คนที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการลดน้ำหนักนี่แหละ น้าเดือนเนี่ยค่ะ หนูเดือน อันนี้เป็นชุดบอสให้นะคะ ตอนแรกก็คิดว่าพี่มีจะใส่ได้บ่ว่าซั่น แล้วค่ะ แล้วน่าจะใส่ได้อยู่นะ แล้วเอาไปใส่เบิ่ง ถ้าใส่ได้ก็แสดงว่าจ่อยว่าซั่น <laughs> บอสว่าถ้าใส่ได้ก็แสดงว่าเราผอมนะจ๊ะว่าซั่น ก็เริ่มต้นเลยนะคะ เริ่มต้นเลยก็คือควบคุมอาหาร คุมอาหารเป็นหลักนะคะ ควบคุมอาหาร ควบคุมการกินอาหารเป็นหลักเลยนะคะ คือจะแบ่งช่วงเวลาการกิน คือพี่น้องลองเข้าไปเบิ่งใน YouTube ก็ได้นะคะ หลายๆช่องที่จะมีคลิปเกี่ยวกับการทานอาหารแบบ IF นะคะ คือแบ่งเวลาการกิน น้องหมีจะกิน แบ่งเวลาการกินเป็น 8 ชั่วโมงนะคะ 8 ชั่วโมง ก็คือเริ่มกินตั้งเที่ยง คือคาบแรกก็คืออาหารมื้อแรกจั่งกินเที่ยง ถ้าเริ่มทานเที่ยง แล้วมื้อสุดท้ายก็จะไปจบที่ 2 ทุ่มนะคะ ต้องก่อน 2 ทุ่มนะคะ หลังจาก 2 ทุ่มไปจนถึงเที่ยงวันของวันถัดไป เราจะไม่ทานอะไรเลยนอกจากน้ำเปล่านะคะ ทีนี้ก็คือมื้อแรกก็คือกินข้าวไม่เยอะนะคะ ไม่ต้องเน้นเยอะ ทัพพีเดียวพอนะคะ แล้วก็เน้นเนื้อนะคะ เนื้อ ไข่จั่งซี้นะคะ แล้วก็ผักนะคะ ผักที่ไม่มีแป้ง ที่ไม่ใช่ผักหัวนะคะ คือบางคนก็อาจจะเข้าใจว่าสลัดจะเป็นการลดน้ำหนัก มันบ่แม่นนะคะ ถ้าครีมในสลัดนี่มันก็คือแบบ ก็เป็นไขมันแล้วนะคะ ก็ถ้าเป็นครีม ถ้าเป็นผักหัวอย่างเผือกอย่างอะไรนี่ก็จะไม่ทาน เพราะว่ามันจะเป็นแป้ง อะไรที่เป็นแป้งเราก็จะไม่ค่อยทานนะคะ จะเน้นผัก เน้นโปรตีนนะคือนะคะ แล้วก็มื้อสุดท้ายก็คือก่อน 2 ทุ่ม มื้อสุดท้ายก่อน 2 ทุ่ม ก็จะทาน กินได้นะคะ เนื้อย่างก็กินได้นะคะ เนื้อย่างก็กินได้ แต่ว่าระหว่างนี้เราก็พยายามลดของหวานนะคะ ลดการทานขนม ลดการทานน้ำหวานจั่งซี้นะคะ คือทานได้แต่อย่าเยอะนะคะ แต่อย่าเยอะ ทานได้แต่ไม่ต้องเยอะ แล้วก็น้ำเปล่านี่เป็นสิ่งสำคัญ อันนี้น้องหมีถือแก้วน้ำตลอดเลยนะ ขาดบ่ได้ คือหิวเมื่อไหร่ รู้สึกว่าหิวเมื่อไหร่ให้กินน้ำนะคะ ให้กินน้ำ หิวเมื่อไหร่ให้กินน้ำ ก่อนที่เราจะกินข้าว พยายามอย่าทานของจุกจิกนะคะ ถ้าทานของจุกจิกก็ มันก็จะบ่มีผลอิหยังจั่งซี้นะคะพี่น้อง มันก็จะบ่เห็นความแตกต่างหยัง มาแรกๆก็น้ำหนักน้องหมี 64 ค่ะ 64 กิโล นี่คือแบบท้วมมากเลยนะคะ พอเริ่มทำสัปดาห์แรกนะคะ อันตามที่น้าเดือนแนะนำก็กินอาหารตามที่โค้ชแนะนำนะคะสัปดาห์แรกก็ลดไปเลย 2 กิโล แล้วก็สัดส่วนก็ลด เห็นความแตกต่างได้ชัดเลยค่ะพี่น้อง ว่าน้ำหนักอาจจะลงไม่เยอะนะคะ น้ำหนักอาจจะลงไม่เยอะ แต่ว่าคือสัดส่วนนี่ลงเห็นได้ชัดเลยนะคะ ที่เหลือๆอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นแขน เป็นต้นแขน ก็ซึ่งมันเป็นกล้ามเนื้อนั่นแหละค่ะ มันก็ลงยากนิดนึงนะจ๊ะ ก็ขอเวลาลดอีกสักประมาณเดือนนี่น่าจะเห็นได้ชัดขึ้นนะคะ แต่ว่าต้นขานี่ลดเยอะ เพราะว่ามันเป็นไขมันนะคะ มันเป็นไขมัน อันนี้ลดเยอะ เห็นได้ชัดเลยนะคะ ลดไป 4 เซน 5 เซนแล้วนะคะ มันก็ต่างเด้เนาะพี่น้อง ความแบบรอบขาแบบ 4 เซน 5 เซนจั่งซี้ มันก็เห็นเลยว่ามันลดลงเห็นได้ชัดจั่งซี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเราต้องมีวินัยต่อตัวเองนะคะ อย่าผิดกฎดุนะคะ ต้องหักห้ามใจตัวเองว่าอยากกินนั่นอยากกินนี่นะคะ อย่าตามใจปากนะคะ อย่าตามใจปาก เพราะว่ามันจะบ่มีผลหยัง แล้วก็ตอนนี้ที่ทานเพิ่มก็คือโกโก้นาริตะ เพราะว่าน้องหมีกินกาแฟบ่ค่อยได้ ถ้ากินกาแฟเราจะใจสั่น ก็เลยกินโกโก้นาริตะนะคะ ตื่นเช้ามานี่ก็จะกินโกโก้นะคะ บอกได้เลยว่าจะช่วยเรื่องขับถ่าย ช่วยเรื่องขับถ่ายอีหลีค่ะพี่น้อง โกโก้ คือมันจะไม่ถ่ายแบบเหมือนเราท้องเสียนะคะ แต่คือจะมีการขับถ่ายอยู่เรื่อยๆ อย่างสมมุติว่าเฮาเข้าห้องน้ำมื้อหนึ่งสองเทื่อ ก็จะเพิ่มมาเป็นสามเทื่อหรือสี่เทื่อจั่งซี้นะคะ แต่จะไม่มีอาการปวดบิดปวดอะไรเลยนะคะ อันนี้คือดีจริง แล้วก็ก่อนนอนก็อาจจะมีทาน เวลาซ้อมดึกๆนี่ค่ะ 4-5 ทุ่มก็อาจจะทานโกโก้อีกนะคะ แล้วแต่ว่าไม่อ้วนนะคะ เพราะว่าโกโก้ไม่หวานเลย คือรสชาติจะพอดีมาก จะไม่มีรสหวานนะคะ อันนี้คอนเฟิร์มค่ะ อันนี้คือกินโกโก้นาริตะนะคะ พี่น้องคะ กินโกโก้นาริตะช่วยด้วย แล้วอย่างหนึ่งพราวชาร์มมิ่งนะคะ อันนี้ก็คือดีมากค่ะ พี่น้องคะ ถ้าผู้ใดที่ถ่ายยาก ระบบขับถ่ายแบบบ่ค่อยดี ท้องผูกจั่งซี้นะคะ แต่พราวชาร์มมิ่งช่วยได้ แต่น้องหมีจะไม่กินบ่อย เพราะว่าอาจจะ 2-3 วันทานทีจั่งซี้นะคะ เป็นการถ่ายท้องจั่งซี้เนาะค่ะ เพราะว่าระบบขับถ่ายก็คือมีโกโก้ช่วยอยู่แล้วนะคะ อันนี้จะคือดีมากนะคะ แล้วก็อาหารที่ทานก็จะเน้นพวกเนื้อนะคะ เนื้อ ผัก ผักที่ไม่มีแป้ง ก็ผักที่ไม่ใช่หัวนะคะ ที่ไม่ลงหัว อย่างเป็นเผือกเป็นมันจั่งซี้จะบ่ค่อยกินนะคะ แล้วก็ออกกำลังกาย ออกกำลังกายก็มีบ้างแต่จะไม่หนักนะคะ ไม่ใช่ออกกำลังกายหนัก ก็คือเฮ็ดเบาๆ คือเฮากำหนด จะมีช่องใน YouTube มากมายนะคะ ที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายลดต้นแขนลดต้นขาอย่างนี้น้องหมีก็สิ เฮ็ดแบบว่าเกี่ยวกับลดต้นแขน ลดต้นแขนปีกช่วงนี้ช่วงตัวน้องหมีบ่ค่อยกังวลอยู่แล้ว เพราะว่าจะมีลดต้นแขนแล้วก็ลดต้นขาอย่างนี้นะคะ มันจะมีท่าบริหารที่จำเพาะ สำหรับกล้ามเนื้อช่วงนี้อยู่นะคะก็ให้พี่น้องไป search เบิ่งได้นะคะ แต่ไม่แนะนำให้ออกกำลังกายหักโหมไม่แนะนำให้ออกกำลังกายหนักนะคะ เพราะว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ ยิ่งเราเหนื่อยมาก เราก็จะรู้สึกหิวมากนี้นะคะ ให้ ออกกำลังกายแต่พอดีนะคะ แต่พอดีก็คือ อย่างวิ่งน้องหมีก็จะบ่เน้นเพราะว่าคือ ช่วงอายุ 30 อัพคือเข่านี่ก็จะเริ่มแบบนี้แล้วนะคะ จะลดการกระแทกเข่านะคะ จะออกกำลังกายเบาๆมากกว่า จะเน้นบริหารเป็นช่วงๆมากกว่านะคะ อันนี้ก็คือว่าลงเห็นได้ชัดอยู่ค่ะพี่น้องคะลงเดี๋ยวน้องหมีจะลงให้เบิ่ง นะคะ เห็นไหม มันจะบ่หนาเลยค่ะ เอวน้องหมีเป็นคนเอวน้อยอยู่แล้ว นะคะ ต้นขานี่ก็ลดชัดเจนเลยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มารอซ้อมกันนะคะ รอซ้อมวันที่ 28 นี้นะคะ พี่น้องค่ะอย่าลืมให้กำลังใจนะคะเอ้ยบอสมาสวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังกันน่ะ ถ่ายคลิปสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กำลังบอกเพิ่นอยู่ค่ะว่าอันเพิ่นถามมาหลายว่า ลดน้ำหนักจังไดว่าซั่นคือจังลง้เร็วแท้ว่าซั่นตอนแรกเอาเสื้อผ้าบอสมา
โอ เออเอา ลงเร็วอีหลี
อันบอสว่ามันตัวน้อย
ตัวนี้ น้อยอีหลีเด้นี่น้อยแค่ใส่รู้สึกว่าหัดเลย
เพิ่นว่าสิใส่ได้บ่ว่าซั่นก็เลยอันเอาไปก็ไปซักแล้วรอเบิ่งอีกจักมื้อสองมื้อจังสิใส่ว่าซั่น
เออ เออ เอาใส่ได้เสย
ใส่ได้เสยค่ะบอสให้มาก็ใส่ได้เสย
อันนี้คือ SM นะคะ
SM
ที่ใส่ได้นี่คือใส่
แม่นบ่ค่ะ
S กับ M
S แม่นบ่โอ
แม่นจ้ะ S กับ M เพราะว่ามันเป็นไซส์แบบว่าไซส์อันนี้จะเล็ก
้ นะคะ ค่ะ
แล้วก็มันก็ยืดบ่หลายสินะ
แม่นค่ะยืดบ่หลาย แต่ก็ใส่ได้นะคะ พี่น้องค่ะ
เออ ใส่ได้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ต้องขอบคุณบอสนะคะที่ ให้ความอนุเคราะห์เสื้อผ้ามานะคะผู้ลางคนเพิ่นว่าอันถ้าเสื้อผ้ามาจากบอสมีแต่ตัวสวยๆแล้ว
เอออันดีท็อกจะเบิดไป
ดีท็อกเบิดแล้วค่ะเหลือ
เดี๋ยวแพทย์จะเอาไปไว้ให้กิน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะเสียให้พี่มีกินสองกล่องใหญ่เพราะว่าสองกล่องใหญ่นี่มัน แล้วก็กินต่อเนื่องกันทุกมื้อเลยแต่ห้ามค้านลุกมาขี่เท่านั้นล่ะ
ค่ะ
ถ่ายนี่ออกถ่ายเอาแบบว่า
แม่นค่ะ
เบิดขี้เบิดตดเบิดใส่เบิดพุง
ค่ะ ตอนนี้พี่มีกินโกโก้นำคือโกโก้ก็ช่วยนะคะคือ
โกโก้ก็ช่วยแมน
ใช่ใช่ค่ะ ปกติเข้าห้องน้ำอย่างวันหนึ่งสองรอบ เช้ากับเย็น อาจจะเพิ่มมาเป็นสามรอบหรือสี่รอบแต่จะไม่ปวดบิดจะไม่ปวดอะไรคือแต่คือช่วยระบบขับถ่ายดีมาก
จ้า แมนแมน
ค่ะ
ผู้ใดเนาะโทรมากำลังว่าสิมาอันแบ่งท่อนร้องกับเพิ่นเมียหลวงควงปืน
ค่ะ โอ้โห นะคะ รอบนี้มีเมียหลวงควงปืนนำพี่น้อง เพลงใหม่มาเยอะเลยนะคะ จังใดก็ฝากพี่น้องติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อ
ผมถ่ายคลิปไอ้อันนี้สนับสนุนเรามาเด้อครับเด้อ
พระชามิก <laughs> นะคะพี่น้องจังใดก็ฝากติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวพี่น้องก็สิเห็นความเปลี่ยนแปลงของน้องหมีนะคะ ว่าจะไปในทิศทางไหนนะคะ เดี๋ยวจะเอาทริคดีๆมาบอกพี่น้องนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกๆกำลังแรงใจที่ให้น้องหมีมานะคะ ขอบคุณ FC บ้านสิงห์ทองฟินแลนด์ ขอบคุณ ผู้ที่ให้การติดตามรับชมน้องหมีนันทิดานะคะ คลิปหน้าค่อยมาพบมาพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งความเปลี่ยนแปลงว่าสิเป็นจั่งใดแน่นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ